สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกองหน้านะครับ ST นะครับ Icon Price นะครับซามูเอล เอโต้นะครับผมตัวนี้เป็นกองหน้านะครับ ค่าพลัง 110 เนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดเกรดเขาก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สรุปจากการลองเล่นนะครับซามูเอลเอโต้นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ จบสกอร์นะครับ ผมให้ 9.5 ปั่นโค้งนะครับ ผมให้ 9 ยิงไกลนะครับ ผมให้ 9.5 โหม่งผมให้ 9 หาช่องผมให้ 9 นะครับ ยืนตำแหน่งผมให้ S บวกนะครับ แต่ว่าฟรีคิกผมไม่แนะนำนะครับผมจุดโทษก็ S บวกนะครับ ตัวนี้จุดโทษยิงดีอยู่แล้วแล้วอยู่ที่เราลากมือนะ แต่ฟรีคิกผมไม่แนะนำนะครับผมแต่ถ้าไม่มีตัวยิงก็ยิงได้นะครับ แต่ไม่แนะนำส่วนยืนตำแหน่งนะครับ ผมให้ S บวกนะครับโอเคอยู่แล้ว จะเป็นสายหน้าคู่หรือว่าหน้าเดี่ยวก็โอเคนะครับ พอเล่นได้ แล้วก็จะเป็น ST คล้ายๆ CF นะครับ หาช่องก็คือให้ 9 เพราะว่าเขาชอบลงมาต่ำแล้วค่อยวิ่งขึ้นไปเนาะ ส่วนโหม่งผมให้ 9 เพราะว่าตัวเล็กนะครับ ก็เลยยังไม่อยากให้ 10 หรือให้ 9.5 เนาะ เพราะว่าตัวเล็กนะครับ179 แต่ว่าโหม่งได้ ส่วนยิงไกลนะครับ ผมให้ 9.5 นะครับผมก็ถือว่าดี ปั่นโค้งก็ให้ 9 เนาะ ปั่นตรงกรอบแต่ไม่ได้คมอะไรขนาดนั้น แต่จบสกอร์ผมให้ 9.5 เนาะ ถือว่าจบสกอร์ดีนะครับ ด้านความไวนะครับผมให้ 9 นะครับ แล้วก็สปีดต้นนะครับผมให้ 9 ความคล่องตัวผมให้ 9.5 นะครับ แข็งแกร่งผมให้ 10 ใช้สกิลผมให้ 9.5 นะครับ ความอึด 9 ขีดเนาะ ตัวนี้จะเป็นหน้าคล้ายๆ หน้าคู่นะครับ หรือว่าหน้าต่ำนะครับ จะเป็นหน้าแต่ว่าหน้าเดี่ยวก็เฟี้ยวนะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่แกจะยืนต่ำนิดนึง ผมรู้แล้วเขาสไตล์เขาเหมือนใครเหมือนแฮร์รี่เคน112อะครับ ถ้าใครเคยเล่นนะเนาะแต่ผมเคยเล่นแล้วไง ความไวก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับคล่องตัวก็ถือว่าโอเคนะครับผมเป็นผู้เล่น 4 ดาวนะครับ ใช้สกิลโอเคอยู่แล้ว แล้วก็เป็นผู้เล่นตัวเล็ก แต่ว่ามีความแบบแข็งแกร่งอะล่ำๆหน่อยนะครับ แบบอึดนะครับ ผมเลยให้ 10 นะครับผมตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคุณสมบัติข้างในเข้ากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับด้านคุณสมบัติก็จะมีดังนี้นะครับผมก็จะเป็นผู้เล่น4ดาวมีความอึด 9 ขีดนะครับผมแล้วก็ถนัดเท้าขวา 5 นะครับ เท้าซ้าย 4 เนาะตัวนี้มีมงกุฎ3นะครับค่า OVR อยู่ที่ 128 นะครับผมคุณสมบัติภายในมีดังนี้นะครับ ก็คุณสมบัติการเร่งความเร็วนะครับ 146 นะครับ การทำประตู 150 การยิงลูกไกลนะครับ 138 ลูกโทษ 114 นะครับ ความเร็วในการวิ่งนะครับ 136 พลังการยิง 150 ควบคุมตำแหน่งนะครับ 150 ลูกวอลเล่นะครับ 140 นะครับ การส่งลูกใกล้ 127 การส่งลูกไกล 106 นะครับ การมอง 124 การเปิดบอล 111 ฟรีคิก 102 เส้นโค้งนะครับ 122 นะครับ การเลี้ยงลูกนะครับ 137 นะครับ การควบคุมบอล 138 ปฏิกิริยานะครับ 128 นะครับ ความเร็วความว่องไวนะครับ 140 สมดุล 132 ประกบนะครับ 70 นะครับ tackle แบบยืนนะครับ 65 สไลด์แบบ tackle นะครับ 30 นะครับ การโหม่ง 140 แล้วก็ความแข็งแรงนะครับ 126 นะครับ ความก้าวร้าว 118 แล้วก็กระโดด 131 นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติภายในกันนะครับกรอบภายในนะครับ ส่วนสูง 179 น้ำหนักนะครับ 75 กิโลกรัม ขยันในเกมบุกสูง ขยันในเกมตั้งรับกลางนะครับท่าดีใจคือโรเลตนะครับฉลองท่าดีใจก็คือกระโดดชูกำปั้นและสั่นนะครับผม ส่วนคุณสมบัติ 2 อย่าง 3 อย่างนะครับ พลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้ง เลี้ยงเร็ว ยิงไซก้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ skill ที่ boost ก็จะเป็นการทำประตู เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น เอโต้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ มาลง rank เลยนะครับผมตอนนี้ก็ผมอยู่ rank ล้านนะครับผม 1M นะครับ โอเคครับ เริ่มเขี่ยเลยเนาะ ของผมมาในระบบ 433 Holding นะครับผม ส่วนเขามาในระบบ 4312 นะครับ โอเค หน้า 2 เจอหน้า 3 นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มเขี่ยนะครับ ผมได้เขี่ยก่อนเนาะ กาลิชา มา จ่ายมานะครับ วีล่าให้บัลลัก บัลลักคึงหลบ ให้มาที่กาลิชาบอลไม่ถึงเนาะ แต่ยังได้อยู่ อีโต้ เอโต้นะครับ ใช้โอ้โหโดนเตะนะครับ ลูกนี้ได้ฟาวนะครับผม คิดว่าจะไม่ได้ฟาวละ บัลลักปั่นฟรีคิกเนาะ เดี๋ยวมองหาก่อน เล่นลูกสูตรนะครับ พลิก ยิงติด ติดบล็อกเนาะ เขาสวนนะครับ จังหวะนี้ วอลเลอร์กระชากมาที่ฝั่งขวานะครับผม บอลไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว โอ้โห ไม่ทันนะครับผม กาลิชา ไม่มีใครทันเลย แล้วยิงเรียบร้อยนะครับ 1-0 โอ้โห โดนนำก่อนเลยนะครับ จากการสวนกลับเร็วของเขาเนาะ จากวอลเลอร์เลยกระชากแต่หน้าโกเลย มันโหดร้ายเกินไปแล้ว โลกใบนี้ โอเค โดนนำ 1-0 นะครับ ไม่เป็นไร จังหวะนี้ ซอนให้มาวิล่า วิเอล่าไหลมาที่ฮาคิมี่ แทงมา กาลิชาคืนซอน ซอนให้อีโต้ เอโต้นะครับ ขออภัย เอโต้ยิงไกล ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห นิดเดียวนะครับผม โอเคครับ เริ่มเขาเตะนะครับ ลูกตั้งเตะมา ผมชอบพูดผิดเนาะ ชอบพูดอีโต้นะครับ น่าจะเป็นติดจากศัพท์ไทยนะครับผม โอเค เอโต้นะ ขออภัยนะครับ ให้มาลูกนี้ เฮอร์นันเดส ให้มาที่เบอร์ลิงแฮม เบอร์ลิงแฮม ไหลเข้ามา เปเล่ ไหลมาที่กาก้า กาก้าวนอยู่ ให้มาวอลเลอร์ วอลเลอร์ใช้ skill อยู่ เน็ตผมก็ไม่ดีเนาะ จูดหักเข้ามาใน จูดดึงหลบอย่างนี้แล้วก็โล่งๆเรียบร้อยครับ โอนาน่าก็เอาไม่อยู่ครับผม โล่งเกินไปนะครับ โอ้โดนแล้วนะครับ ตอนนี้ 2-0 นะครับ โอ้โดนนำ 2-0 นะครับ จากครึ่งแรกนะ เวลาที่ 28 นะครับผม 28 นาทีโดนไป 2 ลูกแล้ว จะยิงคืนได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับ ไหลมาเตโอ เตโอให้ซอน ซอนเข้ามาใน ให้มาที่เอโตเอโตให้มาลูกนี้บัลลักจะหลุด โดนฮาคิมี่วิ่งแซงเนาะ ยังอยู่บอลคุกคิกอยู่นะครับไหลมา เปเล่โดนชนไม่ฟาว ลูดิเกอร์ไหลกลับมา กาลิชายก เบอร์ลิงแฮมแบบฉกหน้าแบบซื่อๆเลยครับผมเอายังติดอยู่ฮาคิมี่ให้มาเอโต้ขออภัย กาลิชา ให้มาเอโต้เรียบร้อยครับมาแล้วครับ 1-2 ไล่มาแล้วนะครับ โอ้โหเอโต้นะครับ ลูกนี้แบบรอเลยนะครับเนี่ยเขาจะรออยู่ตรงหน้าต่ำนะครับเอโต้ดูปุ๊บแล้วไหลมาเนี่ยเขาจะไม่เข้าไปข้างในนะครับเขาจะยืนรอเหมือนเป็นหน้าต่ำอ่ะอันนี้แต่ผมเอามาเล่นหน้าเดี่ยวเนาะก็เฟี้ยวได้นะครับผม โอเค มาแล้ว 1-2 ไล่มาแล้วนะครับผมยังบอลยังไม่จบ ลูกกลมๆครับผมเริ่มมา ลูกนี้ครึ่งแรกจะจบแล้ว ฝืนอีกนิดนึง เตะมาลูดิเกอร์สาดทิ้งมาให้มันจบไปก่อนนะครับโอเคจบครึ่งแรก 1-2 เนาะบอลสกอร์ยังไม่ได้ขาดนะครับผม ทันอยู่ เดี๋ยวครึ่งหลังมาแก้เกมกันนะครับผม โอเคครึ่งหลังเขาได้เคลียร์เนาะ จังหวะนี้วอลเลอร์ให้กาก้า ของมาที่โฟโฟน่า ไหลมาฮาคิมี่ โฟโฟน่าให้มาเน็ตไม่ดีนะครับผม เน็ตคืนมาแล้ว ให้มาที่ซอน จี้ไป ซอนจี้ไป ให้มาที่เอโต้แทงมาไม่ถึงกาลิชาลูดิเกอร์ให้เคนติด ยังได้อยู่ กาก้า โฟโฟน่าเบอร์ลิงแฮมติดนะครับบาลักมาแทงมาที่ บอลถึงกาลิชา ยังติดเซฟนะครับผมเหนียวมาก จังหวะนี้เตะมุมฮาคิมี่โยนเข้าไปตรงกลางมงเอ้ายังติดเซฟอีกบัลลักซ้ำไม่ได้เคลียร์ทิ้งมาโดยกาก้า เตโอขึ้นเกมมาซอน คืนมาที่ บอลถึงลูดิเกอร์แล้ว ฮาคิมี่มา ไหลมาที่กาลิชาเข้าไปข้างใน กาลิชาไหลมาแล้วโดนชนยังไงจุดโทษครับผม จุดโทษนะครับ โอ้ซามูเอลเอโต้เป็นคนจบสกอร์ครับ ปาดเข้าเสาแล้วก็ใส่ก้อยเรียบร้อยครับผม 2-2 นะครับลุ้นแฮตทริกนะครับผมตอนนี้ 2-2 แล้วนาทีที่67นะครับผมยังมีนะครับยังมีโอกาสชนะอยู่เราตามเกมมาทันแล้วนอกจากโดนนำ 2-0 นะครับผมดูจุดโทษแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมโล่งๆยังไงยิงง่ายๆปาดเข้าเสายังไงก็เข้า 100% นะครับผม ครับ โฟโฟน่า ของอยู่ติด เอโต้ไหลเข้ามากาลิชายกมาถึงซอนใช้ความแข็งแกร่งยังได้อยู่ซอนบอลกระชอกจากเท้านะ มาร์ติเนสเอาเล่นยาก ลูกนี้ถึงกุลลิปให้มาเอโต้ใช้ skill หลบมาสวยเอโต้หลบคล้องแล้วยิงยังติดเซฟนะครับ แบเมอร์เซฟไว้ได้ไอ้บล็อกนะบล็อกไว้ได้นะครับผมขอไปลูกนี้ เบอร์ลิงแฮมกระชากขึ้นมาอย่างติดฮาคิมี่แทงมาอีกกาลินชาให้มาที่ เอโตลูกนี้กระชากหลบแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับผมแฮตทริกครับ แฮตทริกของเอโต้นะครับผม เรียบร้อย 3-2 นะครับนาทีที่ 82 โอ้โห พลิกครับผมพลิกหูดับไฟไหม้เลย ยิงลูกนี้โคตรสวยนะครับผมไซก้อยนิดๆนะครับผมหลบผู้รักษาประตูนะครับ เขาเอาผู้รักษาประตูออกมาแล้วแต่ไม่ทันนะครับผม มาเขาขึ้นเกมฝั่งขวาฮาคิมี่ให้มาที่วอลเลอร์กระชากขึ้นมาแคมเบลประคองอยู่ ได้กุลิปมาช่วยนะครับผม ยกมาลูกนี้บัลลักให้มาที่กาลิชาให้มาเอโต้ยกขึ้นมากาลินชาฝังไหมจะฝังได้หรือเปล่ากาลินชาลูดิเกอร์ประคองอยู่กาลินชายกโอ้โหใช้ skill ผิด ผมจะใช้เลนเช้งโอ้โหไม่เป็นไรได้เตะมุม แต่ว่ามันจบแล้วล่ะแต่เราจะเอาอีกลูกไง ลูกนี้เตะมุมโยนไปลูดิเกอร์มงโอ้โหโดนมงสกัดแล้วบอลเข้าทางวิล่ายังติดแบเมอร์สเคียออกมา ลูกนี้เปเล่โดน เรียบร้อยครับจบ 3-2 โกงความตายนะครับจากโดนนำ 2-0 นะครับผม โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแฮตทริกโดยเอโต้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับผม โอ้โห โอกาสยิง 8 โอกาสเข้า 2 เข้า 2 อ่ะโอ้โหล็อกอะไรขนาดนั้นแฮตทริกโดยเอโต้นะครับผม